ครับ
จะเริ่มกันยังไงดีครับ
ถามที่มาที่ไปของโปรเจกต์นี้ก่อนเลยฮะมา collab กันได้ยังไงฮะ
ยังไงครับพี่เต้
ก็เป็นโปรเจกต์หาทำของวงมีนครับ จริงๆก็เป็นโปรเจกต์ที่แบบวงมีนอยากจะชวนเพื่อนๆพี่ๆน้องๆศิลปินที่เราแบบอยากร่วมงานด้วยนะครับมา ทำ live session กันใช่ก็จริงๆเจฟเนี่ยเป็นคนแรกที่เรานึกถึงเลย
โอ้ยขอบคุณมากครับ
ใช่จริงๆก็แบบ
ครับผม
ชอบสไตล์น้องแล้วก็รู้สึกว่า น้องแบบ เท่อะแล้ว
ครับ
เสียงโหดจัดนะครับ
<laughs> ตอนนี้ยังชอบเหมือนเดิมไหมครับ
ก็เลย ชอบเหมือนเดิมครับ
โอเคครับโอเคครับ
ชอบเหมือนเดิมก็ เป็นโปรเจกต์ที่ชื่อว่า Play with Mean นะครับ แล้วก็เอาเพลงของวงมีนเนี่ยแหละ จริงๆก็เป็นเพลงที่ ปล่อยไปแล้ว แล้วก็อยากจะเอามา rearrange ใหม่ทำใหม่ แล้วก็เล่าแบบใหม่ ใน based on ศิลปินที่เราชวนมาใช่ครับ
อืม
อืม
ครับ
เจฟครับพอพี่เขาชวนเรามาเนี่ยเราเป็นไงครับความรู้สึกเรา
จริงๆจริงๆก็รู้สึกว่าแบบเป็นพี่ๆเป็นคนที่แบบเราฟังเพลงอยู่แล้วตั้งแต่เด็กๆพูดไม่ได้เนาะ
โอ้โห
เออไม่
เด็กเลยอ่ะ
ไม่เด็กขนาดนั้น
อ๋อไม่ได้ขนาดนั้นโอเคโอเคโทษทีโทษที
มันก็จึ้งนิดนึงเหมือนกันนะ
นะ
ครับ
พูดผิดนะฮะ
อ่า
จริงๆเราฟังเพลงพี่ๆเขาอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วเราก็ชอบเพลงพี่ๆเขาอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วก็การแบบโอ้ได้พี่เขามาชวนแบบให้โอกาสไปร่วมโปรเจกต์ด้วยก็แบบรู้สึกว่า เราอยากทำอะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่ามันจะน่าจะออกมาเป็นอะไรที่แบบใหม่มากๆสำหรับผมเองแล้วก็สำหรับวงมีนเองก็ตามอะไรเงี้ยครับ
ครับ
อย่างวงมีนเขามีเพลงอยู่เยอะแยะมากมายอะไรเงี้ยอย่างเราเวลาเรามาร่วมกับเขาเนี่ยเราจะต้องยังไงฮะเตรียมตัวยังไงกับการที่มาทำ
ครับ
live session
จริงๆเป็นทางวงมีน
เลือก
ใช่เหมือน
เลือกเพลงที่เหมาะกับ
ใช่
นะฮะ
กับว่าพอเราได้เลือกศิลปินมาแล้วก็จะมีเพลงเดิมของเราที่รู้สึกว่าถ้าเป็นศิลปินคนนี้เราจะตีความไปอีกแบบหนึ่งอะไรเงี้ยก็เป็นตัวที่ตัวเขาเล่าออกมาก็จะเกิดเป็นโปรเจกต์นี้ขึ้นมาซึ่งเป็นเหมือนกับว่าการเล่าเพลงมีนในสีสันของศิลปินแต่ละท่านที่เรามองเห็นด้วยอะไรเงี้ยครับเราก็จะช่วยเลือกกันไปประมาณหนึ่งแล้วก็เขาก็จะช่วยกันทำมาเยอะเหมือนกันอย่างของเจฟเนี่ยเจฟก็ช่วย
อืม เออ ใช่ อืมใช่
arrange ช่วยทำแบบว่าเราได้ฟังครั้งแรกเราก็แบบอู้
ก็คือ produce ใหม่เลยเจฟ produce ใหม่
ใช่ใช่ดีมากครับ
อืม
ครับ
ขอบคุณครับ
ใช่
เจฟกับการที่จะต้องมาทำเพลงใหม่จากต้นฉบับเดิมที่มันมีอยู่แล้วเนี่ยยากไหมฮะเจฟหรือยังไง
คือจริงๆครับ
เจฟบอกไปเลย
ไม่ดีเหรอเนี่ย
easy
<laughs> สบายมาก
เวอร์ชันเก่าไม่ work
ไม่
ตอนนี้
คือจริงๆจริงๆอ่ะเวอร์ชันเก่าก็คือดูเป็นความเป็นมีนแบบโอ้โห 100%เลยอะไรเงี้ยแล้วรู้สึกว่าแบบ
อ่า
มันไม่มีเพลงที่มันดีกว่าเพลงไหนอ่ะมันมีเพลงที่มันแบบดีต่างกันอ่ะมันสวยงามต่างกันอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าถ้าเราลองมาอยากเล่าในแบบของตัวเองลองเปลี่ยนคอร์ดในแบบที่เราชอบดูซิอะไรเงี้ยว่ามันจะออกมาเป็นไงมันก็ออกมาเป็นความเป็นเจฟแล้วก็บวกกับเสียงพี่โอเต้อะไรเงี้ยมันก็ทำให้เพลงนี้มันดูมี depth ดูมีความลึกของเพลงมากขึ้นอะไรเงี้ยแล้วก็ สนุกทำงานกับพี่วงมีนก็สนุกมากอะไรเงี้ยครับผม
โปรเจกต์นี้ถูกหยิบยกมากี่เพลงฮะจากเพลงทั้งหมดของวงมีน
น่าจะ 30ครับ
เออ
ไม่ถึง
สามบั้มสามบั้ม
<laughs> คือจริงๆ ตอนนี้เราคุยกันเป็น phase ครับ phase แรกตอนนี้จะมี3เพลงก่อน
ใช่
เออเอ้ยมี4เพลง
อ่ามีสี่เพลง
ใช่ใช่เป็น4 เพลงแรกแล้วก็
อืม
phase 2เนี่ยตอนนี้เล็งกันไว้3อยู่แต่ว่าอาจจะมีเพิ่มเติม
ครับ
ใช่
ฟังเหมือนสร้างบ้านเหมือนกันนะครับ
เออ
<laughs> ใช่ใช่เรียกว่าเป็นซีซั่นหนึ่งแล้วกันซีซั่นหนึ่งนะ
อ๋อโอเคครับ
ขึ้นอยู่กับว่า
ซีซั่นหนึ่ง
feedback ดีไหม
อ่า
ใช่ใช่ครับ
ถ้า feedback ไม่ดีก็ตัดจบซีซั่นหนึ่ง
เออ พอละพอละ
ได้เลยครับ
ไม่แต่ว่าถ้าแบบว่าทุกคนช่วยกันฟังช่วยกันแชร์อะไรเงี้ยยอดเยอะๆได้ดีๆคนชอบเราก็จะได้มีกำลัง
แต่ชอบ
แต่ว่าเจฟมาแน่นอนว่าไม่มีทางได้ตัดจบหรอก
ใจ อ่า
เฮ้ยพี่
ใช่ครับ peak peak ใช่
ต้องขอบคุณที่หลงกลเข้ามาหาเราด้วยนะฮะ
<laughs> ครับ
มันออกไปไม่ทันแล้วสิพี่
<laughs>
ได้ครับได้ครับ จริงๆก็เพลงที่เราของวงมีนเลือกมา แจมกับเจฟก็คือเพลงความเงียบคือคำตอบนะครับจริงๆก็เป็นเพลงที่ปล่อยไปแล้วก็เป็น
ครับ
ช่วงก่อนโควิดนะครับแล้วก็ยังไม่เคยมีโอกาสได้เอาไม่ค่อยเอาไปเล่นเท่าไหร่อะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าเหมาะกับเจฟมากเสียง
ครับ
กับ
อืม
บรรยากาศของเพลงอ่ะต้องลองไปฟังดูครับ
จริงๆบรรยากาศของตัว MV เนอะเรียกว่า MV ได้ไหม Live Session เนี้ย
ครับ
มันก็มีความแบบ การตีความและมีความเป็นศิลปะอยู่ในนั้นเลยอ่ะ
อืม
ก็แบบอยากให้ทุกคนดูตัวของ Live Session ด้วยเพราะว่ามันแบบเจ๋งจริงผมเห็น setting แล้วผมรู้สึกว่าโอ้เท่มาก
มันมีความพิเศษอะไรมากไปกว่าของเดิมแค่ไหนอะ
โอ้โหแค่เป็นเจฟก็พิเศษครับ
โห
เฮ้ย
จริงๆจริง แต่ต้องลองฟังเพราะว่าเราได้ฟัง
น่าจะไม่เหมือนเดิมเลยอะ
ไม่เหมือนเดิมไม่เหมือนเดิมเลยแล้วก็
ไม่เหมือนเดิมเลยครับ
เอาจริงๆนะผมเป็นคนแต่งเพลงนี้นะผมรู้สึกว่าเหมือนแบบเหมือนมันเกิดขึ้นเป็นเพลงใหม่อีกเพลงหนึ่งเลยเออใช่ซึ่งมันดีมากมันเหมือนกับว่าตอนที่เราปรึกษากับทาง
อืม
Warner ครับผมก็บอกว่าเพลงนี้คิดว่าน่าจะเหมาะแต่ก็เราแค่คิดว่าน้องเขาน่าจะสื่อสารออกมาได้ดี
อืม
เราไม่รู้ว่าเขาจะพาไปทางไหนอะไรเงี้ยนะเออแต่พอแบบได้ฟัง demo ที่น้องส่งมาแล้วก็ได้ฟังเสียงที่น้องร้องอะไรเงี้ยก็รู้สึกเลยว่าเออนี่มันแบบผมมันไปเหมือนแบบว่าอีก
เหมือนเจฟพาไปอังกฤษอ่ะ
<laughs> ใช่มันพาไปอีกโลกหนึ่งที่มันไกลกว่าที่เราจินตนาการไว้ซึ่งในฐานะคนแต่งก็ดีใจมากๆครับผมใช่
ครับ
สำหรับเพลงนี้อะค่ะก่อนแบบมีตัวเลือกเดียวเลยไหมว่าต้องเป็นเจฟ
โอ้ใช่ครับ
ใช่ใช่ครับ
ใช่
แต่ว่าก็จริงๆเราเผื่อใจ
เผื่อใจเผื่อใจ
เยอะเหมือนกันเพราะว่า
เรียกว่าเรื่องเผื่อใจ
เราไม่คิดว่าเขาจะหลงกลเข้ามา
ไม่คิดว่าเขาจะยอมมาจริง
<laughs> ไม่เพราะตอนนั้นนะก็ต้องบอกว่าคือดูเราเปิดดูแบบคิวงานเจฟไปแหละ
เออ อืม
เราก็คิดว่าเอ๊ะน้องจะมีเวลานอนหรือเปล่านะ
แต่ก็ต้องลองอ่ะต้องลอง
จะ
ความจริงก็คือไม่มี
ชัดเจน
เออใช่ซึ่งต้องขอบคุณมาก
ครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ครับผม
ครับ
เจฟแล้วก็ขอบคุณวอร์เนอร์ด้วยนะครับใช่ที่แบบว่า
ขอบคุณจริงๆขอบคุณ ครับผม
arrange ให้ทุกอย่างเกิดขึ้นได้ครับผม
ครับ
ต้องถามเจฟว่าแบบความรู้สึกแรกที่แบบว่าทางมีนชวนนะคะ ความรู้สึกแรกตอนนี้ยังไงเอ่ย
จริงๆจริงๆก็แบบตื่นเต้นเหมือนกันเพราะว่าเราก็ จริงๆ ตอนแรกพี่ๆเขาจะแบบ arrange ให้อะไรเงี้ย แล้วเราก็รู้สึกว่า ดีไหมนะ เพราะว่าจริงๆไทม์ไลน์มันค่อนข้างแน่นอะไรเงี้ย แต่รู้สึกว่าแบบถ้าได้ร่วมงานกับพี่ๆวงมีนทั้งทีอ่ะอยากจะแบบทำอะไรที่มันใหม่จริงๆอะไรเงี้ย ก็เลยแบบขอ arrange ใหม่หมดเลยแล้วกัน เออ แล้วก็แบบเอาความเป็นมีนบวกกับความเป็นเจฟออกมา
อืม
อยากแบบสร้างสิ่งใหม่ๆขึ้นมามากกว่าอะไรเงี้ย
อันนี้คือเสร็จกันไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะเห็นว่ามันนี้มีถ่าย
โอ้ใช่ วันนี้เรียบร้อยแล้วครับโปรเจกต์
ใช่ครับ
เหลือ
เรียบร้อยแล้วครับ จบแล้วเดียว
เรียบร้อย เรียบร้อยแล้วครับน็
เออ
ซีซั่นหนึ่ง
อกครับ
ครับผม
เออ
ก็ต้องเรียกว่าแต่80%แล้วกัน เพราะว่ามันเหลือตัดต่อนิดหน่อย
เออ
อ๋อ
ใช่แล้วก็
ใช่ แต่ว่าถ่ายเสร็จแล้ว
เหลือ post production
ใช่ใช่ ก็ใกล้คลอดครับใกล้คลอด
ใกล้จะได้ดูวันที่ 24
อืมเดือน
ครับผม
สิงหา
สิงหาคม
ปีหน้า
อ่า อ่านี่คือ
นานไป
ปีที่แล้ว
เอาไทม์ไลน์มา
เฮ้ย
เฮ้ย
กดดันคนทำงานแหละ
เออใช่
ตัดให้ทันนะครับ
เออ
แล้วคาดหวังให้กับกระแสตอบรับอย่างเจว่าก็มีแฟนคลับอย่างวงนี้ก็มีแฟนคลับของวงมีนเนี่ยแล้วการที่แบบว่าแฟนคลับทั้งสองฝ่ายจะต้องมารวมกันอะไรอยู่
ครับผม
จริงๆจริงๆแค่ตัวงานเรา happy มากแล้วอ่ะคือตอนที่ฟังกันอ่ะเหมือนแบบว่ารู้สึกว่าโหมันดีมากเลยที่เหมือนเพลงมันได้แบบเหมือนที่พัดบอกครับว่ามันไปอีกที่หนึ่งเลยอะไรเงี้ยแบบ
อืมแค่ ใช่
อืม
แค่ฟังกันเนี้ยสี่ห้าคนก็ฟินแล้ว
ใช่แค่ได้เห็นมันเกิดมาผมรู้สึกว่ามันสำเร็จตรงนั้นแล้วนะแต่ว่าที่เหลือสำหรับว่าถ้าเกิดมีคนชอบเหมือนกับเรามากๆผมว่านั่นกำไรละ
จริง ใช่ใช่ใช่
อืมครับ
อืม
เจฟนี่คือมาร้องอย่างเดียวหรือว่ามาทำอะไรด้วย
โอ้ยเจฟก็คือ produce ใหม่เลย
เออมาร้องแล้วก็มารื้อนะฮะ
ก็คือ อ่า
ประมาณนั้น
เออ
จริงครับมันน่าจะเป็นอันใหม่เลยอะ
ใช่ใช่
ครับมันก็คือมันก็จะแบบมีดนตรีใหม่ครับผมแล้วก็จะเป็นท่อนเพลงที่ไม่มีอยู่ในของเก่า
ใช่ใช่มีท่อน
ใช่
เป็นเขียน
พิเศษด้วยมีท่อนพิเศษ
มีแต่งโอ้
ขึ้นมาใหม่
ใช่
สำหรับเวอร์ชันนี้โดยเฉพาะ
ซึ่งเจฟเขียนหน้าห้องอัดเลยนะครับ นี่ขอบอกไว้ครับ
ใช่ครับผม
คือเราอนุญาตให้เขาดื้อเลย
ใช่ครับ
ได้เต็มที่
เรามีอนุญาต
โอ้เรา happy มากครับที่เขาได้เรียกว่าหรือบางทีมันอาจจะฟังดูไม่ดีไหมเราเหมือนเขาสร้างใหม่แล้วกัน
เออดีใจมากดีใจ
เออ
เหมือนเขาสร้างขึ้นมาใหม่อีกที่นึงเลยอะไรเงี้ยนะซึ่งเราดีใจมากนะครับแล้วก็ท่อนที่น้องแต่งขึ้นมาใหม่เนี่ยเราก็แบบ ฟังตั้งแต่ก่อนคือน้องมาถึงวันนั้นใช่ไหมแล้วก็สิ่งแรกที่เขาทำก็คือกาง เกิดคอมกับ แบบว่า มือถือขึ้นมาแล้วก็นั่งแบบว่าจด
เขียน
เขียนเนื้อเพลง <coughs> ว่าแบบเอ้ยมีพล็อตอยู่ในหัวอะไรเงี้ยแล้วเราก็แบบว่า
ก็คือลืมจริงๆลืมครับลืมแต่งมาที่บ้านเอาแต่งหน้า
แล้วตอนแรกเราก็ฟังอยู่ว่าอันนี้คือเพลงใหม่เหรอเปล่าอ๋อเปล่าครับเพลงนี้ ใช่ซึ่งก็เกิดเป็นอะไรใหม่ๆซึ่งเจ๋งมากเจ๋งมากใช่
จักรวาลของเจฟกับของมีนนี่เข้ากันได้เนอะ
โหมันไปด้วยกันอย่างไม่น่าเชื่อครับใช่ซึ่งเราก็ดีใจนะครับที่มันเกิดขึ้นแล้วก็ต้องบอกว่าไม่ได้คาดหวังว่ามันจะออกมาเจ๋งขนาดนี้แต่มันออกมาเจ๋งขนาดนี้ก็ดีใจมากๆครับใช่
พูดขนาดนี้แล้วไม่น่าจะจบแค่นี้แล้วไหมอะการทำงานร่วมกันขนาดนี้
อ๋อ
มันมีอะไรต่อ
ครับเดี๋ยว feat กินกันอีกประมาณหนึ่งอัลบั้ม
หนึ่งอัลบั้มเลยเหรอ
อาจจะมีครับต้องรอติดตามดู
ครับ
ใช่ครับผม
ใช่
แล้วอย่างเจฟเนี่ยแบบพี่ๆชมขนาดนี้แล้วอะค่ะเออออกสื่อขนาดนี้แล้วยังไง
ครับ ครับจริงๆ วันนี้เราไม่ได้ถ่ายแค่โปรเจกต์เดียว แล้วมีอีก
มีอีกโปรเจกต์หนึ่งด้วย
ก็คือเป็นโปรเจกต์เพลงที่เป็นเพลงซิงเกิล5ของเจฟครับผม ซึ่งพี่ๆวงมีนก็คือ arrange ใหม่หมดเลยเหมือนกันอะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่า โอ้โห ออกมาเป็นแบบ แบบ way ที่เราก็คิดไม่ถึงเหมือนกันว่ามันจะออกไปเป็น way นั้น แล้วก็ อยากรู้ตอนที่แบบอัดรู้สึกว่าเฮ้ยเอาไปเล่นสดดีกว่ามันมากเลยเวอร์ชันนี้อะไรเงี้ยแล้วรู้สึกว่าเป็นวงมีนแล้วมันมีความเป็นเสน่ห์ของวงมีนที่แบบหาจากที่อื่นไม่ได้อะไรเงี้ยรู้สึกว่าดีใจที่วันหนึ่งเรา แบบมีคนแบบก็คือแบบศิลปินที่ชอบอะไรเงี้ยเอาเพลงเราไป arrange ใหม่เลยแบบของเขาอะไรเงี้ยผมก็เดี๋ยวรอฟังกันดูว่าเป็นไง
ต้องบอกว่าเรามาปู้ยี่ปู้ยำนะประมาณนึง
คืออย่างนี้คือเจฟพาเราไปอังกฤษเราพาเจฟกลับมากรุงเทพ
อย่างนี้การที่เห็นทั้งวีแล้วก็เจฟบนเวทีนี่คือไม่เกินฝันของแฟนๆใช่ไหม
โอ้
อ่า
ใครจะตอบได้ล่ะทีนี้ หันมองกันเลิ่กลั่กเลยทีนี้
ขายงานจ้างเหรอครับ ได้ครับ
เรายินดีครับ
ผู้จัดก็แล้วแต่เลยครับได้ครับ
อยากไปมากครับทุกที่เลย
ครับ รับงานนี่แหละ
ให้ฝากเลย
ครับ
ฝากครับ อ่ะฝากก่อนเลยครับเจฟ
ครับ ฮะก็ฝากนะฮะโปรเจกต์ Play with Me นะครับผมซึ่งก็จะมีศิลปินอีกหลายท่านเนาะนะครับผมแล้วก็ฝากของโปรเจกต์ของเจฟเองนะครับผมก็คือจะเป็นเพลงที่ชื่อว่าความเงียบคือคำตอบนะครับผมซึ่งก็เป็นการ arrange ใหม่จากพี่ๆวงมีนนะครับผมแล้วก็ มีการถ่าย live session ที่แบบเจ๋งมากๆ อยากให้ทุกคนแบบไปลองดูรับชมรับฟังกันได้คือเจ๋งจริงๆนะครับผมแล้วก็ มีโปรเจกต์ที่เป็นซิงเกิลของเจฟนะครับผมซึ่งพี่ๆวงมีนครับ
อืม
ต่อเลยฮะ
ก็เป็นซิงเกิลที่5นะครับของเจฟที่เราได้ มีโอกาสได้มา arrange นะครับ
ครับ
ใช่ ก็จะเกิดเป็นแบบว่าเวอร์ชั่นใหม่ๆนะครับซึ่ง
ใช่
เจฟเองก็ได้มาร้องในเวอร์ชั่นใหม่นี้ด้วย แล้วก็เหมือนกับแบบว่าจะได้ฟังแบบเจฟในอีกหลาย ๆ มุมที่อาจจะไม่เคยได้ฟังอะไรอย่างเงี้ยนะใช่
ครับ มีวากด้วย
มันโหดขนาดนั้นเลย
โอเคค่ะ
โอเคขอบคุณครับ
ครับฝากด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ
ครับผม
เลยแล้วจริงๆ